มีสี่ประตูมาจอดหน้าบ้านอีกแล้วครับ เออใครมาทวงหนี้หรือเปล่า เออปิดรีโมทอีกโอ้อันนี้มีแต่สี่ประตูมาหาหลายคันอันนี้อีสุสี่ประตู โอ้ เอานึกว่าใครมาทวงหนี้โอ้ช่างเราเองโอ้ ตกใจหมดเลยครับ คนทำงานด้วยกันเนี่ยเราตกใจเลยนึกว่าใครมาทวงหนี้เราโอ้ ตายตายตาย เอาตามสบายพี่โอ้ เนี่ยเวลาลำบากมีคนช่วยไม่กี่คนหรอกนี่แหละชีวิตเออจะเอาอะไรมากมาย โอ้ยแล้วก็ไปทำงานนอกงาน ไอ้ ไปอะไรไกลแน่เลยช่างเอน่ะ โอ้ย ทำงานอะไรไกลแท้ หลอดไฟท้ายอย่างเดียวข้ามร้านไปเลยเดี๋ยวนะ เออเดี๋ยวขายกับข้าวตอนเย็นครับ มีชีวิตอยู่สู้ต่อไปอย่าไปยอมแพ้อะไรง่ายครับเออ โอ้ฝั่งนู้นงานเยอะครับ เนี่ยไดนาโมแอร์ครับ ครับโอ้นี่ดูดิ ค่าแรงหลอดไฟยี่สิบบาทต้องข้ามถนนไปทำอ่ะเจ้าของรถไม่ยอมกลับมาตรงนี้ครับโอ้ตายตายตาย เอาทำไป อืม ว้าว